สรุปเรื่องน้องเบยจะไปอยู่ไทยจะไปจริงบอรหรือว่าจังใดซึ่งเอฟซีหลายๆคนก็แนะนามาว่าสบาย,บายดีเป็นไดไรนอนอันอ่าเฮือนบาใัยผลบ่ไ้เป็นอะไรก็ดีอยู่นอนรับบอรับออ,อ,อนอนคืนแรกได้เนาะโดยม,มุนั่นตัวมาบไ้นอนเด้เนาะไ้นอนอืม นอนรับสบายเนาะสบายคือตั้งแต่น้องอยู่ป่าหามว่ได้อันบ่ได้เข้ามาบ้านเลยนอนแตนในป่าบ้านอนรับอยู่บนนอนในป่ารับรับเพื่อกัน <c oughs> เป็นได้ได้อันแม่มหาวานนี่ว่าเพิ่นอยากไปอยู่ไทยนะสรุปคือน้องไปบ่หรือบ,บ่ได้ไปคิดบังก่อนคิดบังกรบ้า โดยขิดไต่อไตองมาก่อนเนาะโดยอบอ,อพอไปจังไปบอพอไปกับอะไรไปนะเอ้าในใจของตู่ในใจของ ah. ใน้อ,องอยากไปบไ่เลยจังเลยบ่ไไ้อยากไปบน่นะบอ,อยากไปบอะไรโดยก็คืออยากอยู่บ้านเห็นบอยยอ,อยู่บ้านเนาะโดย,โดย มือเศร้านี่กระทั่งน้องเบยน้องพี่น้องก่าในเรื่งเข่าเรื่องน้าแล้วดิหนึ่งหนึ่งเป็นอยังน่องหนึ่งเข่าเนาะ,เ,ะเป็นอป็นยัน่อหนึ่งเป็นยังส่วนมือนี่น้องพี่น้องมือนี่เพิ่นกระได้เข่าไปอนาเข่าไปหวนผลอยู่พุกนั้นเพราะว่าทั้งเมื่อวานเนี่ยชุมเขกากระพาเพิ่นมาพักเศาอยู่นี้นี่น้องพี่น้อง พวมันคขำก่อนวานเลยเนาะโดนอืมคขำก่อนพี่น้องเลยอันนี้พมม่อหอมตัวเนาะโดนแข็งเลยขาดนะ่อวานนี่ได้เสื้อจกักโตกว่น้องเบิร์นได้เสื้อประมาณห้าหกโตชงกางเกงกางเกงประมาณสามโตสามโตแม่อมพ่อใส่ลเลยนาะงมันเนี่ยพ่อใส่อ่าสิ่งเอฟซีเลยๆคนกับ อย่างแนน้ำให้ทั้งน้องเบยนี่ทูเหล็บทูแล้วบ่หรือยังยังมาทันทูบ่ยังมาทันทูใช่น้แแนแปปาแพบแล้วก็ทูเบ่งเหล็บตรงเบ่งเบิร์งมือก็คือจุ่ปลาอยู่ดงลายเนาะก็ไม่แต่ว่าให้ทูเหล็บใส่แพบน้าแพบแล้วก็ทูแป้งมีอยู่ว่าน้ำใบสายพมีอยู่เนาะอือออ่นตัวเชาว่ามาก็ทูแค่ทูแล้วบ่ ถูแล้วถูแล้วเนาะเบิ้งแข่าตัวอืมถูแลวนะ้วเนาะเข่าไม่ตัดเล็บกระมิ้นแต่ต้องตัดชันชนเลยตัดแล้วบปล่ตัดแล้วต,ตัดแล้วเนาะโดนอืมตัดเรียนานาบร้อยนะนอนรับอน,อนอนคืนเลยรับอือก็คือนอนพี่น้องก็คือน้องก็เปิ่นกน็สรุปแล้วก็ กับ่ได้ไปเนาะสรุปชัดนๆใช่ไหมวดได้ไปแต่ว่าทั้งแม่เพิ่นกอยังไ้ไปเนาะก็คือแบบนี้นะพี่น้องท่าว่าอนาบตมมีคนบึงคนแยงลงเบยรู้ไหมมีู้ซอย่อนกับอนาอยู่อันนี้แต่ว่าผู้ใหญ่จะดีอยู่ทั้งโดยเฉพาะก็คือทั้งแม่เพรและก็ทั้งแม่ตู้เนาะสึ่งและก็ทั้งแม่อันอยู่ฝั่งไทยอีกนะพี่น้องเพิ่นก็อยากซอยนะเนาะก็เลยว่า น้องก็พอมีคนชอยแล้วอยู่บ้านนะนะอ่าก็คือว่าได้เงินทางแม่เพรเพจบอสเซนวอาว่าจะเห็ดกระต้อมให้ได้มือนี่งรือมือใดการซุ้มอ้ายกับมีบ่าวลาบ่าสัญญากาสิพากันเห็ดกระต้อมให้อยู่ก็กันนะเพราะทางอ้ายนี่ก็มีเงินทางแม่ตู้อยู่เอะดคือกันหนึ่งร้อยนะพี่องแล้วก็เงินอีกมีเอฟซีทางฝั่งไทยแม่ทางฝั่งไทยสมทบกเข้ามาอีกเนาะ อ่าถ,ถ้าถ้าเห็ดกระตูมี่น้องอยู่ได้บ้าอยู่ได้เห็ดกระตูมใส่แพ้บัตรก่อนนะนะโดยอ่าอาจจะไปคออ่าคอดินก็จะอยู่โุขาวเนอะเห็ดตูตเป็นยังแต่ว่าเครื่องคองกะไว้หน้ัน,นอ,อมบางทีกะอาจจะเป็นเมื่อนี่นะพี่ต้องสุพาจะพาอันกันเพชรกระท่อมเห็ดตูอยู่บ้านเนาะอยู่บ้านน้องนอนนะเครื่อไม้นั่นแหละบางทีคออยู่นั่นก่อนอ่า เิตูปเป็นอย่างข้างเบืองก่อนเนาะ,นะนว่าสิเวลาสิมีพอบอพอเวลานี่ยกาบ่ลายเน้วเป็นองเพราะว่าอ่ามีหลายทางไปพอสมควรเนาะนอ,อืจากเวลาจากจสสํำได้แต่ว่าพวกตูบอยู่เองก็สามารถแบบเห็ดกินได้เนาะ<ด>หนึ่งข้าวเองได้ได ปก็กกดย,ย,ยังกินได้ตูนต้นี่ก็เฮ็ดแบบมือเดียวก็น,น่าจะแล้วคิดว่าน้องพี่น้องอ่าต้องพังเบิ่งอีกทีอะไรเนาะเนอ่แหล,และเลสื่งกามีเอฟซีหลา,ลายคนกับว่าโอ้อยากให้พุกตู้อยู่เพราะว่าอันนั้น เพราะว่ายันอยู่นั้นเทียงกระเจ้าเลยอาจจะแบบกระเจ้าไปยางใครอยู่อย่างประมาณนี้เนาะองอ่าอ่ากะล้อเบิ้งกัอะไรเนาะก็ชุมพงวัดชิมื้อนี่แหละสีตัดสินใจอันอ่าเห็ดกระ Thom เนาะก้อนนี้น้องขาดอียังเพิ่มเติมบ่บ่ได้ขาดยังแล้วก็คือเมื่อวานนี่นะก็ได ยังแต่ถ้วยบ่วงได้หมู่บาทเลยถ้วยกับบ่วงสะสัยลืมซื้ออ่ามีแต่ว่ามื้อน,นาจะเสียทยอยมาให้เนาะโดยโดยอ่าอ่าหกได้แล้วขกเนะกาะก็เสื้อผ้าในมีครบมาแล้วนะพี่น้องก็ไม่แตว่ว่าถ้าว่าขาดเร,รือนในมอพอนก็จะซื้อเพิ่มเติมใส่อ่าเพระาระว่านมอพอนเนี่ยก็จม่งบทั้งแม่ตู้เพจน์อนะไรให้สมทบเข,ข้ามาเดี๋ยวจะมาะแจ้งรายละเอียดอีกทีเนาะ สวยหน้าสวยตาแล้วเลรอเนาะโดยแล้วนะ,ะสำหรับคืนมื้อนี้เนาะพี่น้องบางทีก็อาจจะอาจจะเผื่บ่ได้มานอนเฮือนบ่ใส่ฝนเพราะว่าบางทีเฮ็ดตูบแล้วเนาะโดยเป็นได้น้องเบยมีความสุขหรือบปล่ามันมีมี <laughs> จะกินอิมนะ่มเนาะโดยจะกินอิมนะนอ่มน้ำสำัมลานนะ ีแต่ว่ามือใหม่ก็จะได้ภาพเพม่อนประัดผมนั่นแหละเพราะว่ามือนี่ก็บางทีเวลายัางบุทันลายเพราะว่าเข้าไปบ้านนองน่นเลิกได้ไปหน่อยแปดเก้ากิโลจากป่านี่เนาะทางขี่ทรายเข้าไปเลิกเลยอ่าถ้าคืนเมื่อ,อ,อวานในทั้งเม่ทั้งบางไทยเพิ่นโทรหามาพรบติสหัวเข่าในเลิกโพดสัญญาบ่คคยมีเนาะ ถึงนงเบย์ก็กำลังมีความสุขเนาะมีผู้ <no. S 1> ใหย่จดี่วยอืมนี่เดเนาองพี่น้องเรื่องไฟนี่เรื่องไฟนี่สำคัญมาพรพอมก็ชิได้ซื้อไฟอีกเลยนี่ไฟสุรเซลเพราะว่าเจ้าชิได้เห็น,นอนอยู่ในตูบเนาะ no way, no. ไฟสุรเซลจกักจักดอกหนึ่งนาะพี่น้องก็ต้องซื้อมาอีกเลยก็เสียเอาก็เอาดอกันนี่ ราคาเจ็ดแสนเนาะแต่แถวนี้น่าจะบมีน่าจะอยู่เซโนผู้เลยจุดสุม่มมีจุดสุ่มวเอ๋อ,อสิไปลองหาจุดสุ่มก่อนสิซื้อไฟโซลาเซลล์อีกสำคัญไฟทรายอีกอย่างมังนได้เนาะเอ,อ่าพี่น้อง <c oughs> ทางว่าสวัสดีเด้อ มืัอนี้ชูมฮาว่าสิอันเห็ดตูบปสมบวรลาแม่นเพราะว่าเห็ดเห็ดตูบล่ออันเพื่อนเพื่อนเพื่อนใหญ่เนาะเพราะกัดเพื่อนเพื่อนกระจุยใหญ่แต่ว่าอันหกเสาแต่ว่าสำเพื่อนลูกจุยมั้งสำเพื่อนลูกจุยเลยและเฮากะไออยากอันหาผู้ร่วมทุนน้ำเนาะผู้ที่อยากจะช่วยเหลือน้องเนาะก็คือว่าทางบวาบวพรหรือว่าทางทีมงานก็ขอร่วมทุนเนาะขอ ร่มทุนบริจาคส่วยเรือน้องเนาะพัติอยากส่วยเ,เป็นเข่าคลองว่าจะเป็นอันเข่าคลองเครื่องไส้เนาะสิ่งจะเป็นและก็เงินคลองก็ได้มาส่วยซื่อเป็นสังกสีบอ่อหรืออีหยังขยาเนาะแป้นปูอีหยังต่างๆเนาะทางทีมงานกัใสบุญคุณธรรมคือเาวลาใสาบุญคุณธรรมกัยินดีตอนรับเนาะกยินดีรับเป็นสะพานบุญให้เด้อ ขอบใจทางบุคคลโดยก็คือมื่อน,นี้นอกว่าสุมพานสิพากันเถิดโดยการทีด<ห>ได้ออกแต่นเซ้าเหตั่วข้าวจะซื้อได้นแมน่นเขาก็ซื้อเต้นั่วข้าวอยังเขาเออแต่ว่าเขาชขาุ่มเข้าทีมงานชุ่มเข้ากะอาศัายสิอยู่น้ำน่องเนาะเขาน้องเดินทางภาษาแกรอยู่นอ้องเป็นหมู่เพิ่นเนอะจงทราบเบื้อนใหญ่แล้วแม่นแน่นนะอ่ะโอเคขอบใจทนนั้งเวลาอืออือเราเห็นน้องกะกะสิ้อเหตุ่วข้าวอหไรเนาะ ถ้าว่า,าเฮ็ดตู้แล้วก็ก็สิได้อยู่ในตู้มาแล้วน้องๆอ,งอ,งอา้าเมื่ได้ไปใช่สมมตุติเราไปในเครื่องคลองนี่คิดว่าจะหายบ่บ่หายบ่หายเนาะอยู่ในกลางดงแคบป่าบ่หายอา่าไปน้องอันอันเอาเอาเครื่องเอาคลองมาไว้ตเตรียมไว้ก่อนก็ได้เดีย๋ยวไปเตรียมมาไว้ไปอ่เอามาไว้ในเตียงนี่นะเครื่องคลองเวานนี่ เดียวให้น่องอันอาให้น่องอันเอาเครื่องเอาคองออกมาวางไว้ก่อนนะพี่น้องเครื่องคองเพื่อจะว่ายน,นี่เลยกะไลยตื้อเครื่องคองกนองันเนาะ ตอนนี้เป็นเวลา6กมงกุกว่านะพี่น้องตะเว้นกำลังขึ้นขึ้นของภาคเหนือของสวรรณเขตทางเวียดนน้ำุค่คนบ้ดนลวบ้านน้อง s <S โอ้ลายน้องแต่คือเมื่อวานนเอฟซคอมมินต์มาบอกว่ายั <c oughs> งถ่วยกับบว <c oughs> งยังมาได้น้อน้องยั <c oughs> งถ่วยกับบวง แต่ว่าอันไปยูทูปก่อนก็เรื่องน้ำนี่เพราะจะมีอยู่บนน้องมีมีนดน้ำน้องสะนี่บอบอและนำบาดาลไปตักเอาไก่เติมไปไปไปคอนะเจ้าบอกบ่อโดยโดยหลักๆั่ะคือน้ำอะไรเป็นเป็นพิเศษเนาะโดยเนาะก็น้ำถ้ามีน้ำก็สะดวกน้ำบาดาลโดยนะถ้ามีน้ำบาดาลก็สะดวกไปอีกแบบ แต่ว่าเรื่องอันบทที่อยู่ก็ชีได้ขอเข้าอยู่โซค้าก่อนเนาะพี่น้องเพราะว่านานยังบอท่านได้มีที่อยู่ตัวตนนั่นเนาะแต่คือบ่พอมได้ยินข่าวทั้งบแ่แซนเกินว่าเช็ออดกระตอ๊ <c oughs> อบอ,อะไรทางเวลาบ่แซนกระต๊๊ออบบกกรระะตต๊อบ เพื่อนน้อยนี่แหลอากัเดี๋ยกระเขาห่ลกระเขาแลเนนาปเห็ดก่อนก็อันเดียวก็แหละเขามากงมาเ็กบลาะรอันเดียวกันบ้าอเาได้คุยการกันแล้วโอเคโอเคเนาะอายงเป็นอะไรนึ่งัดไว้รอวัดไว้ดีด้สิแตโอ้ มัดไว้ um. чи, ิมัดไว้จะไขแตกรบกวเยี่ยมเลยมันี้ชีชีลัดไปทังทางต่บ่เอออ๋อเหมือใส่แลาะใส่ลงยางเลยบ๊ทไ่ออากาศเจะเศร้า ไข่แตะหนึ่งกินได้บอจงหามือนองเบยกินได้มืออะละสี่หาหน่วยเลยเนาะอตอนเศร้าตอนแรงตอนเพลนตอนเศร้าตอนเที่ยงตอนเพลนสี่หามือลเลยกับมีแต่ว่ามื้อนาบางทีกับมืออื่นเนาะ,นะสัาตัดผม ส่วนไลน้องเบยนี่ส่วนไลมักตัดทรงยังก็ทั้งแม่ผนบอกว่าทั้งเอเชีหลายคนบอกตัดตัดสันส้นๆตัดสันส้นๆก็ได้ลองทรงแบบสายผุดนะ,นะดเนาะโดยเรือภาษาบ,บ้านเฮาเอิน้นทรงหนักเทียนเรือทรงแม็กกว่ากันไปเนะาะหมุ่มวานนี้เห็นทางน้องเบย์กินปิ้งไก่ก็เสียบอะไรกินหงนึงเลยเนาะน้องเบย์กิน <c oughs> กินค่อนข้างจะกินอิม่มกินลายอิ่มบ่าวันอม,อมตอดเชา้าก็บางทีก,ก็จะกัดกินไข่ไก่ก็ว่ายังไม่ทันได้กินไข่ไยังไม่ทันกินข้าวเศร้าตัดแล้วนอนเร็บมือหนึ่งนล ลุกไปกินเผู้กันอ่เอาแล้วพี่น้องตอนนี้ก็ได้เวลาอันนาทั้งเบาเบยน้องเบยกับจุกโจยกินข้าวเศร้ามากิข้าวกีเลยอสี่เ้ยสกคนเลยอ้าวเอเส้นแช่ กับอาหารกับมีที่ยังไล่น้อมียังไลยปลากระป๋องอย่นะแซ่บได้แซ่บได้นาะปลากระป๋องโลโซโลซาอือหรือว่าซามเมคัวบอ่ไม่ค่อยกินนะห่างกินนี้เลยป่าไ่คือสิบนาทีกินนานเลยนาะน้ะนองน้องเบยเน้อแทบจะบม่ได้กินเลยแล้วเนาะปลากระป๋องนี่อืออือ กินข้าวแต่เศ้าอะเลยนอ่ลงจอย6โมงเลยมันยากเลยบะพอกินทันบุ๋มีแคลร์แต่อยู่ที่หาค้ายากินเล็กเล็กน่อยอันนี้ก็เป็นผลงานของน้องเบย์เนาะหนึ่งข้าวหนึ่งข้าวหนึ่งน้ำซอยบัวซอยพลหมู่บ้านใผลกาเห็ดหัวนะเป็นน้องเห็ดหัวซอยอ เข่าหันห้อนตัวตวตัวตัวจเตียใจเหรอพีอ่ผมกระโดดปนะเหรอเหร เราเป็นมือดิ่เข่าหรือเปล่าเราเป็นมือดิ่งเข่าดิ่กะสิพาเพิ่นเข้าไปในบ่อนบ่อนเพิ่นอยู่นั่นแหละพอเเ่ากะอานาประมาณแปดโมงนี lessons, remember, um ่แหละแปดโมงเก้าโมงสิพะผลไปอยู่แซ่บพอดองเบยแซ่บแซ่บเนาะแมนอยู่ป่าอยู่ดงอันลายเดือนลายปีพันมาหนักกินข้าวกันยังจำเจ้าจำเจ้า บางทีก็พอได้อยู่บ่ากักปงกระปอมไหนรู้ก็กินพวกสัดปา่าเพราะมันชัดป่าดอกสัดโคกเนาะ <c oughs> <c oughs> พวกกระปงกระปอมแหละก็พวกแมงขานูนเนาะโคกนั้นพอได้กินอยู่เท้เา,ก,าก,กระตูนไปหาสาครกระตูนมาอมพอได้อยู่กระตูนกระตีนเนาะไข่โคมมีอยู่บ้านหรอไข่โคมมุมมมีเนาะ เดี๋ยบวบริธาผ่านไปจุดชมก็จิชื่อไปโคมแล้วก็สุลาซิลสุลาซิลเนี่ยจเอาประมาณสักถ้ามีสี่ร้อยวัตจะสี่ร้อยวัตนะพี่น้นองพอได้เยื่งตูเพิ่นสุไลปะพรอนนะจ๊ะอันนิ่นเรื่องอันความสว่างนะพี่น้องจะจะจะหมักนิ่นความสว่าง แจ,แจ้งแจ้งเราปุ้มสีดำนี่ทนเลยพี่น้องบัรพรชัยเคยซื้อสีฟ้าสีขาวว่าทนเท่หน้าจื้อไว้มันนี่ทนนิดนึงอ่าตวนนีพ้พอจะแก้การมอดตัวนะอืตัวนี้เก็บไฟได้ได,ได้ได้เต็มระบบอะไรบัรพรชัยนำมกตัวใหม่ๆตัวใหม่ๆตัวสีขาว LED เพิ่มอะคิดว่ามันจะทนตัวใหม่จริงๆอะส <c oughs> ีดำนี่เข้าท่าเลยสี่ร้อยวัตต์ก็าจะเอาสีดำมาใสา่ ทนอนะไรจนหอดมื่นเศร้านะเพีอตงตัวนี้ป้าต้อสว่างขัดเป็น,นได้ลุงโจยอันแคนะ่ล่ะเศร้าเจ็บหรือเปล่ากินข้าวเหนียวได้ปกติเหนะ้วตาได้ใช่ตาเห็นเรวงหนักไรวัดที่เหงื่อได้อยู่ เออย่างนี้ทำไม่<อ>ได้ได้วานหนี่ไปใช่กว่าวาน,นหนี่งนะมัไม่นาไปบางคนบข,ขาเข้าใจนะพี่น้องคำว่ามานก็คือเพิ่นไปอันวัดแทกเอาที่ดินว่างเปล่านั่นแหละยันคนเอาไปแล้วบาง กว้างเทอาบ่พอเท่ากว้างวะมุดหนเกิไปไปกดมันไ่น่าอายออต่าอตำทนได้อยู่หนึ่งเอคตาพันคูณพันเมตรบอกโอ้เดี๋ยวถ้ามีอุคุงโอกาสก็จะได้ไปแหวบึงน้พี่น้องที่ดินที่ผ่นวัดแท่งเอาเยอ่หน่อย,อยนึงอ่ิอ่มแล้วพอเท่าอ่นนอากินอะไรเนาะกินมลาอ่ กินหลายครั้งหมดสจซะมือ,นนมอนหนึ่งสีหาเธออืมอืมเอากินมันอิ่มแล้ว้องเบียะเนอะชื่อจริงๆข้องน้องอะ่ะคือน้องเบย <c ười> บางคนก็อ้อห้องอาเมย์อาเบย์เอาสเนาะคือหลักๆเบยสซาเลเอตัวบอตัวยอเบย แต่เป็นภาษาลาวกับเบียนะพี่น้องเพราะว่าภาษาลาวนี่จะใส่ซารีข้างเทิงนั่นน่ะอ่ะกินน้ำอิ่มเด้อเราจะกินอิ่มแล้วกันสินี่แหละประมาณ8นาฬิกา9โมงกันสิทําการหอบอันเครื่องครัวกินผู้แหละเข้าไปในดงกูในป่าถึงทางลัดเข้าองค์มังนี่นะพี่น้องเข้าองค์มังผู้ทางยากแถวบุรีบุเคยขับโมอเตอร์ไซค์ผ่านดินชายนี่อยู่ ล้มลายตลบอยู่แต่บพรเคยได้พอสมัยน,นั้นบพร,รบ้านบพรไป็ดินรายดิถ้าคนที่เคยขับทางยางที่บ้านเขาอยู่ทางยางตลดนะเขาจะล้มประงางเลยนะพี่น้องสอกสอกซอยเข้าไปได้เบิดบางทีท่างน้อย,อยก็แวทไปแวทมาตามทางคนยางนะพี่น้องรับโมยางไปไปสิงไปขับขี่นะขี่รถจักรตามเขตเก่งเลย อิ่อมแล้วอ้าวนพี่น้องตอนนี้กระทั่งน้องเบยกินเข่าอิ่มเรียบร้อยเนาะอ้าวนพี่น้องสําหรับคลิปนี้บอกพ่อว่าชิได้คอตัวลำลาพนพี่น้องเลยเดอ้อเอาไว้โอกาสหน้าพ่อกันใหม่นะพี่น้องเอาไว้อีพีถัดไปจะมาพ่อกันใหม่เนาะอีพีที่พาน้องบุกเข่าไปในบ่อนเพลนอยู่แล้วก็บ,บางทีอาจจะมีการเข็ดกระตอบเพิ่มเติมนพี่นอ้องอ่า มาแล้วนะพี่น้องเสาหรับคลิปนี้ขอโตัวไบเดอ้อขอโตไปก่อนเอาไว้โอกาสหน้าพบกันใหม่ไปแล้วเด้อพี่น้องสบายดีและสวัสดีโอ้โอทางพอตู้จุ้ยก็จักตอกทำการจะสานตริบเข่านะพี่น้องได้จังหน่วยแล้วพอเท่าติบเข่าหน,หน่วยหนึ่งที่ซานมันนั่นหรือบ่เออได้แล้วเรื่องหนึ่งหนึ่งละ ซึ so ่ง FC หลายๆคนก็ย่องทางลุงโจยโอ้ลุงโจยมีอาชีพตัวนี้ซื้อไม้วแล้วางิ่มน่แเก็ทิ่มอีก่อน